สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน ผู้ติดตามฮานอย ลุงป้าอาวานะเบ้านาสาว เอฟ ซี เมื่อวานนี่เป็นจังไดน้อ ไปโชคดีแน่นอน เมื่อวานได้สี่รูดอยู่พี่น้องแต่หาบ่มีแตกบ่มีจอ สี่รูดก็ถือว่าเดินดีแล้วพี่น้องเขาสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ขาดกาชาดอันเดียว เป็นจังไดผู้ติดตามกาชาดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อย่างอื่นเขาหมดกาชาดหลุดอันเดียว บ่มาตัวเดียว เจอออกอยู่ เราพัฒนาผลสี่หาหาสี่ กาชาด มือว่านนี่ก็ได้สี่รูดอยู่พี่น้อง ถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ จะเฝ้าไปทางใดเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำกันไปจังสิละ เขารูดก็รูดสองตัวพี่น้อง ให้ให้พยายามรูดสองตัว เรื่องเทียก็ออกตัวกลมเรื่องเทียก็ออกตัวสำรองนะพี่น้องเนาะ ถ้ารูดตัวเดียวกะ เรื่องเทียก็ รูดตัวกลมก็ไปตัวสำรองจังสินะให้รูดสองตัวได้น้อยก็เอาหน่อยพี่น้องว่าต้องไป เอาหลาย ถึงย่ำ มาคักๆก็จังจัดหนักๆเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เขามาแล้วก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้องบ่ได้มัดร่วมของปู บ่คือเจ้าอื่นบ่คือสำนักอื่นสำนักอื่นนี่เขาเจ้ามัดร่วมมาดิ อันเดียว ได้หาได้หา หาหน่อย ลงทีเดียวสมมติว่าลงสามตัว สามคู่ เขาหาหน่อยเขาหมดทั้งหาหน่อยเลยให้หลุดให้จูกลุ่มหาหน่อยเลยสามคู่ มันเป็นไปว่าไรเนาะพี่น้องเนาะ อันเดียวสิไปได้หา ต้องของไผของมันมันถึงมาตรฐาน มันจังได้หมดสุอย่าง อันเดียวก็สิได้อันเดียวทันตัวนี่สิบ่ได้เลยก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่หามื้ออื่นมื้อนี้ก็ เบิ่งมื้อวานที่ผ่านมาก่อนพี่น้อง ฮานอยเฉพาะกิจ จับ ตัวเด่นเกตล่องเก่าเขาเก่าพี่น้อง ได้เก้าหนึ่ง รูด กาศาสตร์รูดไป พิเศษเด่นเก่าล่องเกต ก็มาเข้าเกตพี่น้องได้เกตสอง ปกติ เด่นแปด เด่นแปดล่องหนึ่ง เอ้า ว่ามันมีอันนั้นอยู่บ่พี่น้องลงตอนนี้มี มีเขาเจาะอยู่ตัวพี่น้องนี่ เมื่อเขาเจาะอยู่ปกติในปกติเด่นแปดล่องหนึ่ง คือจับเกตแปด เด่นแปดร่องหนึ่งเข่าแปดนี่เด้พี่น้องโอ้ยแตกแตก เห็นแล้วบัดเห็นแล้ว แตกเจ็ดแปดพี่น้อง แตกเจ็ดแปด ลืมพี่น้องเอ้ยบ่เห็น แตกเจ็ดแปด เขาลูดแปดไผลูดแปดก็ได้ ได้เทิงลูดเทิงจอเนาะพี่น้องเนาะแตกเจาะ มา วี ไอ พี เด่นหาล่องแปดเขา เขาตัวซ้ำร่องเขาแปดพี่น้องได้ได้สามแปด โอ้แปลว่ามือนี้มีแตกพี่น้อง เบิ่งบ่คักแม่เว้าไปก่อน มันบ่เห็นแตกตรงๆเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมานี่มาเบิ่งวันที่หาพี่น้อง เป็นตัวใด มีแตกเราลืมเบิ่งบ่คัก เบิ่งบ่ละเอียด เห็นแล้วพี่น้องแตกแล้ว เก่งแล้ว แตกรูด ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่เลยพี่น้องเพราะว่าลายใหญ่ห่างเฉพาะกิจจับคู่ฮานอย เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามสี่ สามสี่ หนึ่งห้า วิ่ง วิ่งหนึ่งห้า วิ่งหนึ่งห้า กลม หนึ่งห้า ล่องสามสี่ ล่องหนึ่งล่องเก้าหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่ง ล่องห้า กาชาด วันบ่ได้มือนี้มากาชาดนี่มาเต็มเต็มมือนี้เนาะ กาชาด กาชาดจับคู่ หกห้า สองห้า ห้าเก้า วิ่ง ห้าเก้า วิ่งห้าเก้า ร่องสองห้า ร่องห้าหก พิเศษ พิเศษจับคู่ เก้าศูนย์ สองสาม สามแปด วิ่ง สามแปด สามแปด ล่องสามแปด ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นสาม ล่องแปด ปกติ จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม วิ่ง เก้าสาม เก้าสาม วิ่งเก้าสามกลมเก้าสาม ล่องเก้าหกล่องเก้าศูนย์ ผู้วิ่งเด่นเก้า ล่องสาม วี ไอ พี จับคู่ สองสาม สองสาม เก้าสี่ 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 เก้าหนึ่ง วิ่ง เก้าหนึ่ง วิ่งเก้าหนึ่ง กลมเก้าหนึ่ง ร่องเก้าสี่ร่องสองสาม คู่วิ่งเด่นเก้าร่องหนึ่ง ตาขุนพารวย เขามาได้พี่น้องเด้อเขามาในช่องนี่ละตาขุนพารวยนี่ละ ซื้อ YouTube พารวย แล้วปูขุนปูเดชนี่แหละพี่น้อง ปูขุนเดชนี่แหละบ่เอาหมด เอาสันๆวงเล็บกับปูขุน กลุ่ม กลุ่มนี้หมดคนเขามาแล้วว่าลงทรง เอาไว้ซื่อๆดอกเขาจะมีผู้จะเข้ามา กลุ่ม หกหก ศูนย์ เก้าสาม สี่ เก้า แปด สองสอง สามแปด ขันโทบ่ติดเด้อเบอร์นี้เด้อเป็นเบอร์ไลน์อย่างเดียว เบอร์โทรให้โทรเบอร์อื่น เอาพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยพอได้เข้ามาแล้วเอาไปรุ่นโศกกันมือแรง ฮานอยสี่โมงครึ่ง ฮานอยวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฉพาะกิจกระจับคู เก้าหนึ่ง สามสี่หนึ่งห้าวิ่งหนึ่งหากลมหนึ่งหาล่องเก่าหนึ่งล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหากาชาด หกหาสองหาหาเก่า วิ่งหาเก่ากลมหาเก่าล่องหกหาล่องสองหา คู่วิ่งเด่นหาล่องเก่า พิเศษเก้าศูนย์ สองสามสามแปด วิ่งสามแปดกลมสามแปดล่องเก้าศูนย์ล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นสามล่องแปดปกติเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม วิ่งเก้าสามกลมเก้าสามล่อง เก้าศูนย์เก้าหกคู่วิ่งเด่นเก้าล่องสาม วี ไอ พี สองสามเก้าสี่เก้าหนึ่ง วิ่งเก้าหนึ่งกลมเก้าหนึ่งล่องสองสามล่องเก้าสี่คู่วิ่งเด่นเก้าล่องหนึ่งอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ สุขๆมันๆกันได้พี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกัน เงินให้น้องท่องให้ไหลอย่าเก็บอย่าจนพี่น้องพ้อกันอีกเที่ยหนึ่งกามือ วันที่หกพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี